สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมหยกภาคินในรายการ Vintage Hit Song ทางสถานีวิทยุกระจายเสียง 919 กองบัญชาการหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา กองบัญชาการกองทัพไทย ทาง FM 99.5 MHz AM 1521 กิโลเฮิรตซ์ทางทีวีออนไลน์เว็บไซต์สถานีวิทยุกระจายเสียง 919 นะฮะสามารถเข้ามารับชมรับฟังเนื้อหาสาระนะครับที่ทางรายการของเรานำมาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังให้ติดตามไปพร้อมกันครับ
ช่วงแรกของเราในวันนี้นะคะ มาพบกับช่วง พักรบพบพัฒนา กองบัญชาการกองทัพไทยโดยหน่วยพัฒนาเคลื่อนที่ 45 สำนักงานพัฒนาภาค 4 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ให้การสนับสนุนรถขุดตักพร้อมพลขับ แก่องค์การส่วนบริหารตำบล นิคมพัฒนาอำเภอมะนัง จังหวัดสตูล ในการขุดลอกห้วยผังที่ 13 ระยะทาง 700 เมตร ซึ่งมีสภาพตื้นเขินจากการทับถมของตะกอนดินโคลนและวัชพืช โดยลำห้วยดังกล่าวนะคะ เป็นแหล่งรับ และก็ระบายน้ำที่สำคัญในพื้นที่ทั้งนี้นะคะ เพื่อเป็นการป้องกันและการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมซ้ำซากในพื้นที่อำเภอมะนัง จังหวัดสตูล
พักสักครู่แล้วกลับมาติดตามกันในช่วงต่อไปของรายการสักครู่ครับ